หลายท่านคงชอบนะฮะเล่นหาพระกัน ทั้งพระเครื่องพระบูชา นะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมีพระ ที่ดังเช่นพระสมเด็จเนี่ยก็มีกันแทบทุกบ้านนะครับ แล้วก็อีกพระนึงคือพระหลวงพ่อทวดนี่ก็มีกันแทบทุกบ้าน นะถัดไปก็มีหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะ แล้วก็ อีกหลายพระนะที่ท่านนิยมขุนแผนบ้างนะพระกรุบ้างแล้วแต่คนจะเล่นหากันนะครับ ทีนี้ขึ้นชื่อเอ่อพระสมเด็จเนี่ยสมัยก่อนนี่ก็ เป็นที่นิยมเล่นหากันเยอะนะ แต่ปัจจุบันนี้ก็อยู่ในมือ ของพวก เศรษฐีมหาเศรษฐีแล้วนะปั่นราคากัน จนเป็นหลักหลายสิบล้านเป็นร้อยล้านแล้วนะ โอกาสที่ จะมีการเล่นกันก็ยากขึ้นนะครับปั่นราคาจนเสียหมดแล้วนะครับทีนี้ เอ่ออดีตเซียนพระท่านนี้ก็เล่าให้ฟังว่า สมัยก่อนนะประมาณ ห้าสิบหกสิบ ปีที่แล้วเนี่ย ท่านกับพวกเนี่ยนะตอนนั้นก็เรียกว่า พอมีตังบ้างแต่ก็ไม่ได้ร่ำรวยนะเห็นคนไทยเนี่ยชอบเล่นพระกันเยอะนะ วงการพระตอนนั้นก็แถวท่าพระจันทร์แถวอะไรก็กำลังบูมๆดังๆกันนะก็โหเงินสะพัดนะรวยกัน นี่ท่านก็เลย วางแผนกับเพื่อนสองคนว่าเออหาวิธีหาเงินจากพระบ้างดีกว่า ท่านเป็นคนนอกศาสนานะท่านนับถือ เจ้าพ่อเจ้าแม่นะเป็นตามศาสนาของท่านแต่ไม่ใช่คนพุทธนะ หลังจากที่ ตกลงกับเพื่อนว่า จะทำการ ปลอมพระแล้วก็ เลือกไปเลือกมาก็เอาพระสมเด็จนี่แหละกำลังเป็นที่นิยม นะ ท่านก็บอกว่าท่านกับเพื่อนก็เลยไปศึกษานะ ทั้งมวลสารทั้งบล็อก แม่พิมพ์ทุกแม่พิมพ์นะครับว่าเป็นยังไง ผงสมเด็จเนี่ยนะจะสร้างยังไงดีนะแล้วก็รวบรวม มวลสารเขาเรียกมวลสารทั้งหมดนะเพื่อจะมาสร้างให้ได้นะทีนี้ท่านก็บอกว่าเออหลังจากศึกษาแบบพิมพ์ พระสมเด็จทั้งหมดแล้วนะ ศึกษามวลสารทั้งหมดแล้วนะ ท่านก็จัดการเลยนะรวบรวมมวลสารทั้งหมดให้ได้ก่อน นะตามที่สมเด็จเคยทำ นะว่ามีอะไรบ้างก็ศึกษาจากประวัติศาสตร์ตำราแล้วก็ดูพิมพ์ต่างๆนะแล้วก็ศึกษาพิมพ์แล้วก็ทีนี้ก็ พอรู้แล้วว่าสามารถรวบรวมมวลสารสามารถทำได้จริงอย่างนี้ท่านก็เลย จัดการนะฮะ ไปหาพระสมเด็จนะ แต่รุ่นแต่ละพิมพ์เนี่ยนะ มาซึ่งบางทีก็ท่านก็บอกว่าไปยืมเพื่อนบ้าง นะไปเช่าบูชามาบ้างนะ มาลงทุนกันนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเช่ามาเพราะสมเด็จราคาแพง นะก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้ยืมมายืมมาส่องบ้างบ้างอะไรเนี่ยนะฮะท่านบอกสมัยก่อนเนี่ยบ้านเรายังไม่มีเครื่องสแกนสแกนไอ้ สินค้าสแกนของสแกนพระเนี่ยนะ นะแต่ต่างประเทศมีแล้วนะท่านก็ลงทุนนะเอาเครื่องมาสแกนพระสมเด็จ ทุกพิมพ์เลยนะสแกนหน้าสแกนหลังสแกนข้างนะ นะสแกนให้ละเอียดเลยนะเพราะว่าต้องการจะเอาไปเข้าคอมพิวเตอร์แล้วก็แกะบล็อกพิมพ์นะครับ นี่พอสแกนครบครบทุกพิมพ์แล้วเนี่ยนะครับก็ส่งไปให้ที่ต่างประเทศ จัดการทำบล็อกขึ้นมานะ บล็อกที่ว่านี่เขาก็แกะบล็อกโดยคอมพิวเตอร์นะเห็นไหมตอนหลังก็เลยมีที่มาว่า พระปลอมที่เป็นบล็อกคอมพิวเตอร์เนี่ยน่ากลัวที่สุด นะ ทีนี้ปลอมจาก เมืองนอกเนี่ยท่านบอกโหปลอมได้ละเอียดมากนะ ทุกสัดส่วนนะทุกระยะตำหนิ นะ เอ่อลายเส้นนะรอยแตกนะ รวมถึงว่าด้านข้างนะที่เป็นรอย เรียกว่าอะไรนะเฉือนน่ะนะเฉือนเนื้อพระพระดินเนี่ยนะที่เป็นรอยเส้นๆเนี่ยทำหมดได้หมดนะคอมพิวเตอร์เขาสแกนละเอียดมากสมัยเมืองไทย ห้าสิบหกสิบ ปีแล้วยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักกันว่ามีบล็อกคอมพิวเตอร์ด้วย นะทีนี้พอท่านทำบล็อกคอมพิวเตอร์เสร็จเนี่ย ท่านก็บอกว่า ท่านก็จะจัดการนะ ให้เขาส่งบล็อกมาให้ทีนี้พอส่งบล็อกมาให้พวกท่านก็ จัดการปั๊มกันนะปั๊มนี่เขาบอกว่ากรรมวิธีที่ ทำกันเนี่ย พอปั๊มมาเนี่ยมวลสารครบทุกอย่างเหมือนทุกอย่างนะแล้วก็ สีจะเอาแบบไหนได้หมดนะจากความเก่าย้อนยุคเก่าหลังเคลือบโน่นเคลือบนี่ตำหนิอยู่ตรงไหนแตกยังไงเนื้อเกินยังไง นะบล็อกคอมพิวเตอร์ทำได้หมดนะเป๊ะเลยนะฮะ นะทีนี้ ท่านบอกพอทำเสร็จเนี่ยก็มีการทดสอบนะ เอาไปปล่อยนะปรากฏเซียนก็ยอมรับว่าของจริง นะก็ผ่านสายตาหลายๆเซียนของจริงเป๊ะนะ พิมพ์ได้เนื้อได้สีสันได้รอยตำหนิได้ทุกอย่างได้หมดนะ ก็เป็นที่มาของเริ่มปลอมมาแล้วเนี่ยท่านก็ค่อยๆปล่อยนะปล่อยออกสู่ตลาด ทีละองค์ทีละองค์นะ บางองค์สมัยก่อนก็ หลายแสนนะหลักแสนสมัยนั้นนะนะ ก็ค่อยทยอยปล่อยไปเรื่อยแต่ก็สร้าง story นะเหมือนกับเซียนพระหลายๆคนปัจจุบันเนี่ยสร้าง story นะครับ ว่าหนึ่ง ได้มาจากคหบดีบ้าง ได้มาจากชาวบ้านข้างวัดระฆังบ้างนะได้มาจาก ชาวต่างจังหวัดที่มากราบท่านเจอท่านแล้วก็ได้พระมาเขาสร้าง story ปล่อยข่าวมาเรื่อยนะฮะ ปรากฏว่าพวกเซียนก็ซื้อกันนะคนทั่วไปก็หาซื้อกันนะใครอยากได้ก็ ซื้อกันนะทีนี้ท่านก็บอกโอ้โหตอนนั้นนะ มีทุกบล็อกทุกพิมพ์เลยนะรวยมากเงินโอ้โห สามสิบสี่สิบล้านห้าสิบล้านหาได้สบายเลยนะก็มาแบ่งปันกันแบบสุขสบายในชีวิตกินหรูอยู่สบายเลย เนี่ยทำมาจนแบบเป็นล่ำเป็นสันเลยนะครับ ปรากฏว่ามีอยู่วันหนึ่งนะท่านบอกว่าขนาดท่านเป็นคนนอกศาสนาพุทธนะ กรรมจากการทำพระเนี่ยนะ ล่วงละเมิดพระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์เนี่ยมันมีจริง เนี่ยท่านก็เลยเล่าให้เราฟังว่า ผลจากการที่ท่านทำพระสมเด็จปลอมเนี่ยมันมีอยู่จริง นะครับ ปรากฏว่าหลังจากที่ท่านทำในสภาพอูฟูเต็มที่ไม่น่าเชื่อนะท่านวิบัติทุกทางเลย ถึงวันหนึ่งนะฮะวิบัติทุกทางเลย ครอบครัวลูกเมียล่มสลายหมดนะครับแล้วก็ ทรัพย์สินเงินทองเกลี้ยงนะแล้วก็ท่านต้องเจ็บป่วยหนักนะแต่ละคนนะตัวท่านเองก็เจ็บป่วยหนักขนาดไหนฮะเดินไม่ได้เลยนะ นอนแบบคนพิการเลยต้องเอาเงินทั้งหมดที่เคยหามาได้รักษาตัวจนหมดเกลี้ยงเลยเห็นไหม ล้มละลายเลยนะครับ ปรากฏว่าทุกวันนี้ท่านก็ยังเดินไม่ได้อยู่นะฮะเดินแบบขัดๆอยู่เจ็บขาอยู่เนี่ยท่านบอกว่าเนี่ยผลกรรมที่ท่านทำมา บอกว่าผลกรรมไม่จริงเนี่ยนะท่านก็คงจะไปดูดวงหรือดูสินแสหรือสักอย่างหมอดูเขาดูบอกว่าเนี่ยท่านต้องชดใช้กรรมไปอีกเยอะนะทั้งชาตินี้และชาติถัดไปนะ สุดท้ายท่านก็เลิกนะพอรู้ว่ามันกรรมไม่จริงท่านโดนเนี้ยเลิกทำพระ ปลอมเลยนะและสุดท้ายท่านก็บอกว่าทุกวันนี้ท่านก็ทำ เขาเรียกว่า ไถ่บาปนะโดยการทำบุญเกี่ยวกับพุทธศาสนานะสร้าง ธรรมสถานสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมหลายๆที่นะเพื่อเป็นการไถ่บาปตัวเองนะ นะก็ฝากไปด้วยนะฮะว่าเนี่ยการปลอมพระเนี่ยก็มีส่วนสำคัญอยู่เหมือนกัน แล้วท่านก็เล่าเออแล้วเราก็ไปเจอลูกความอีกท่านหนึ่งนะ ท่านบอกว่าการปลอมพระสมเด็จเนี่ยมันมีตั้งแต่สมัย เจ้าพระคุณสมเด็จอยู่แล้วนะครับก็คือพอสมเด็จทำเนี่ยนะ จากข้าวก้นบาทเนี่ยแล้วก็มวลสารบางอย่างเนี่ย อ่าแล้วสมเด็จพอทำปุ๊บท่านก็ทำแจกทำแจกทุกวันถูกต้องไหมท่านก็ทิ้งแม่พิมพ์ท่านไม่ได้ทำร้ายนี่นะ ไอ้ป้าข้างบ้านหน้าวัดแถววัดก็เอามาปั๊มต่อนะ เห็นสมเด็จทำมวลสารอะไรก็ไปดูดูเสร็จก็ปั๊มต่อนะปั๊มไว้ปั๊มไว้ไว้เขาเรียกว่าก๊อปไว้ นะทำปลอมเลียนแบบตอนนั้นเลยนะ นะฉะนั้นพระสมเด็จจึงปลอมเหมือนทุกอย่างพิมพ์ตำหนิตำเหนอนะก็เหมือนพอเป็นบล็อกเดียวกับบล็อกสมเด็จเลยนะ ทีนี้ปรากฏว่า นอกจากป้านี้ปลอมแล้ว สมัยก่อนพ่อเขาเป็นนายธนาคารนะทำงานธนาคารสมัยนั้นก็เงินเดือนเยอะนะเงินดีธนาคารนะฮะ เขาบอกว่า วันหยุดเนี่ยเขาก็จะไปเดินแถววัดพระแก้วก็จะมีพวกขี้ยานะตอนนั้นเขาสูบฝิ่นกันอยู่ ขี้ยาก็จะเอาพระสมเด็จนะมาขายเป็นกระบุงกระบุงนะ พ่อเพื่อนก็บอกว่าท่านก็ไปเหมามาบางทีกระบุงยี่สิบบาทสมัยก่อนนะห้าสิบหกสิบปีแล้วบางทีก็สามสิบบาทแต่ถ้าไหนฝีมือดีๆหน่อยนะในกลักไม้ดูแล้วโอ้โหนะ น่าเชื่อถือเป็นของจริงท่านก็ไปเหมามาห้าสิบบาทนะ แต่ท่านเหมามานี่ท่านไม่ได้ว่าจะเหมามาเพื่อไปขายต่อหรือเช่านะท่านบอก บางทีก็มาเป็นวิทยาทานบางทีก็มาแจกเพื่อนบ้างนะครับ ท่านบอกโอ้โห แต่ละคนฝีมือทำสุดยอดนะส่วนที่ใหญ่ขี้ยาก็บอกว่าเนี่ยได้มาจากเจดีย์พระบ้างนะหรือหลังคาโบสถ์เจอบ้างนะหรือโน่นเจอหรือนี่เจอก็สร้างสตอรี่ไปแต่ท่านก็ไม่ได้คิดมากนะ บอกบางองค์ท่านก็บอกว่าบางองค์ก็มีนะมีก็เจอจริงก็มีนะแต่ส่วนใหญ่เก๊หมดแต่ว่าเก๊เหมือนมากนะเป๊ะเลยแสดงว่าแบบพิมพ์นี่มันเหมือนนะเนื้อเหมือนอะไรเหมือนทุกอย่างเลยนะ บางทีเราไปกราบท่านนะพอเพื่อนก็ให้มาสองสามองค์แล้วก็มาบูชาแจกเพื่อนบ้างนะครับก็ถือว่า จำไว้นะฮะพระสมเด็จปลอมมาแต่สมัยก่อนนะนะแล้วก็ จะไปเชื่อนะนะพระสมเด็จจะมีอะไรกันทุกบ้านนะเหมือนกันนะ พระบางอย่างพระสมทวดก็จะมีทุกองค์ได้ไงเขาสร้างมาไม่เท่าไหร่เองนะฮะอย่าไปหลงเชื่อนะฮะอยู่ในมือเซียนเป็นแท้มือเราเป็นปลอมก็มีบางทีเข้าไปประกวดปลอมนะแต่จริงๆพระแท้นะก็ฝากไว้นะอย่าหลงเชื่อนะครับนะฮะใช้สติปัญญานะ